สวัสดีครับ วันนี้พามาดูช้างพ่อใหญ่นะครับผม ตกมันนะครับ ยังไม่หายนะครับ ตอนนี้ ก็น้ำมันก็ยังออกเรื่อยๆนะครับผม ถือว่าก็ออกเยอะอยู่นะครับ ช้างก็ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้อ้วน น้ำมันคงยังอีกเยอะนะครับผม เฝ้าดูอาการนะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้กินยานะครับผม จะให้กินยาสมุนไพรนะครับ ใส่กล้วยครับ ใส่กล้วยเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพ่อใหญ่นะครับ อายุเริ่มเยอะ ต้องดูแลเป็นพิเศษครับผม เดี๋ยวเราจะให้กินยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ช้างตกมันเราจะมีวิธีการยังไงครับ ตอนนี้ผมได้ไปซื้อกล้วยมานะครับผม 100 <laughs> กล้วยนี้ 6 หวี 100ครับ เดี๋ยวล้างก่อน จะใส่ยาอะไรให้กินครับผม ตอนนี้เดี๋ยวไปดู แล้วจะให้กินยังไงครับ ช้างตกมันนี่ จะป้อนยังไง ทำยังไง
โยนแล้ว
จะให้กินยังไง เอ้า
ใส่ยาก็โยนให้เขากิน
โอ้ ไม่ได้หรอก เดี๋ยวมีวิธี
วิธีบ่
นี่ครับ ช้างตกมันพ่อใหญ่ ก็หลีกเลี่ยงการปะทะเข้าใกล้ครับผม บางทีเขาอาจจะกระโจนใส่พวกเราก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาจำอะไรไม่ค่อยได้ แต่เราอยากให้เขาได้กินยาสมุนไพรครับ เอายามาเลยครับ เอายามาเลยครับผม นี่เป็นตัวยาสมุนไพร สั่งมาจาก เชียงใหม่นะครับนี่ เป็น อาหารเม็ดนะครับ ใส่กล้วยให้ช้างกินครับผม นี่นะครับ นี่ ยานี้สั่งมาจากปางละเวชภัณฑ์นะครับสำหรับช้าง มีสรรพคุณช่วยเจริญอาหารและเป็นยาระบายอ่อนๆครับ โอ้มาจากลำปางนะครับไม่ใช่เชียงใหม่โทษทีครับผม
โอเคแนวนี้สดได้แค่นี้
จ่าบุญโอเค
เป๊ะแล้ว
เดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่กินนะครับ เดี๋ยวจะใส่กล้วยเนาะ เดี๋ยวใส่ยาแล้วนะครับ
นี่ครับ ใส่ยาคน
ทำอย่างนี้เลย
ให้เขากิน ยามาจากเชียงใหม่
ลำปาง
โอ้ลำปางครับ ศูนย์ลำปางครับ ให้อยากให้เขาสมบูรณ์ครับนี่พ่อใหญ่นี่ให้ อยากให้เขาอายุมั่นขวัญยืน อายุยืนยืนหน่อย อยู่เป็นลมโพลมไทรกับลูกกับหลานไปนานๆเลย สั่งยามาจากลำปางครับ แม่ ยานี้ กินแล้วจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ
ใช่ครับ
เป็นยาถ่ายยาระบายอ่อนๆด้วย ครับ เขตนี้ไม่มีครับสุรินทร์ ไออุบลไม่มี มีลำปาง อยู่ที่เดียวครับลำปาง เขาจะกินไหมเขต เขาจะกินได้ไหมนั่น
ได้อยู่
<laughs> ใส่ได้แล้วจะให้กินยังไง
ใส่กระมังนี่แหละ
กระมังเลย
เดินไปนู่น เดินไปถ่ายที่นู่น เดินไปเลยเดินไป
กับพ่อใหญ่ครับ
เดี๋ยวไปนู่นเลย ย่อไป
นี่แหละ
ไปอีกให้เขาหมุนไปก่อน
มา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 พ่อใหญ่มา
เดี๋ยว
หมุนมาเร็ว
อีก
หมุนมา หมุนมาเร็ว มันมาอีกแล้ว
เดินไปอีก
มันมาอีกแล้ว พ่อใหญ่มันมาอีก มันมาอีก มันมาอีกเร็ว มันมาอีกเร็ว เร็ว มันมาอีกเร็ว มันมาอีก เอาครับนะ ไปข้างหลังเลยกัน ไอ้เขาจะเยี่ยวออกแล้วนะเขากลัว เขาไม่เป็นไรแล้วเข้าไปเลย เอาไปเลย เอาเลย เอายามาหน่อยก้อนหนึ่ง ไอ้เนาะ นี่เด้อ นี่เด้อ กิน เร็ว เร็ว กินกิน กินดีๆกินดีๆเลย อ่ะ ลีลา ลีลาลีลา เป็นยาวิเศษ กินเลย ถึงไหม ถึงอยู่ถึงอยู่ ฮึบ ฮุบเลยฮุบเลย
เดี๋ยวพ่อใหญ่
ฮุบเลย
เดี๋ยว
เลย
พ่อใหญ่กระโดดใส่
ถ้ามุดเทิงบุญนะครับ กิน
กินได้ยัง
กินแล้วหนึ่ง
ทานนี่
ระบุแล้วพี่ ยามันก่อนก็ได้ อย่าเต้นใส่พ่อนะ อาจารย์เบื่ออะไรหรือหมอท่านเจ้าหน้าขี่กุ้งกระแตขี่
เอ๊ะตักเพื่อ
เออไหม ความยัดอ่อนปัดเลยดิ
ฮะ
ยัดอ่อนปัดดิ
ปับเลย ไปคอยปลาจ่า คอย
เสาะแม่เนาะแต่กลองถึงไปจ้าทื่นนะ กินยาก่อนครับ
ยาวไป
ก็เต
เอาไปเลยได้ไหม
บุญหลอกที่ระบบแกดิ
เราเลือกว่า แต่การสมยงดิ ชอบจ่าเด้อ
ฮะ
ชอบจ่ากว่า มองสิ ปับเลย
ทำเลยทำเลย
เออ เห็นแล้ว
เลยอีกวีอีกนั่น เก็บเอาเลยวีอีกเออเออ
เก็บเรื่อง
เก็บ
นั่นแหละเออ ยังว่าจะได้ ก็ชม
เย็นอีก เก็บอีกเออ
เออ
อ่า
ตากว่า
อ่า
กินลูกปู มาให้ลูก
ฮะ เมื่อมาจะอยู่
เอาเขา เนี่ย
ฮะ ฮะ
ใครจะกล้าเนาะ
เออ
ไม่กล้าหรอก
นึกลำกัน สงสารแล้ว โป่งสายแล้ว อยู่มา อยู่มันเลย ไปเลย อร่อยมาก น้อยมาก <laughs> งับงับงับเลย ไม่ต้องเคี้ยวเลย ฮึบ เก็บเก็บ อันบจ้าเนาะเฮ้ย ใส่นึกมันหนึ่งชาเนาะ จูแล้วมา ฝนตกมาแล้ววันนี้ตกแน่นอนแล้ววันนี้ ไม่เหลือ เยื่อใยแล้ว วับ หมดแล้ว ชิม กอดกอดกอด มา หันมานี่
ตอนนี้ก็ให้กินยาแล้วนะครับผม พงสัน กินยาเยอะพ่อใหญ่ จะได้อ้วนๆ สมบูรณ์ น้ำมันไหลเยอะๆ นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ ขอสวัสดีครับ